เจ็บเออเออเออ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับจิ๊บน้อย ลูกนายฮ้อยเหมือนเดิม วันนี้ก็ทำภารกิจเหมือนเดิมก็คือ พาไอ้เจ้าขี้ดื้อและขี้มึนไปกินหญ้าเพราะว่าฝูงใหญ่พ่อกับแม่ไปแล้ว ฝูงใหญ่มื้อนี้พ่อกับแม่ไปแล้วจ้าเฮากะเลี้ยงสองแม่ลูกอ่อนอยู่บ้าน ไปเบิ่งความดื้อความมึนคือเก่า นอนด้วยหน่อย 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 นอนนอนเอ้ยรักกัน อ้าว ได้เวลาเล่นแล้วทุกคนเอ๋ย เล่นได้นะเล่นได้นะบ่ได้เฮ็ดหยังได้นะ เล่นได้นะ เอ้ยเฮ้ย ชนเลย ชน ชน ชนเลยชนเลย <laughs> วันนี้ดื้อจะไปกินหญ้าเหมือนเดิมนะรอบหนองน้ำเหมือนเดิมยอย ดื้อไปกับแม่มึนเหมือนเดิมยอย ดื้อก็จะเป็นมึนๆหน่อยดื้อเพิ่งตื่นแหละแต่ดื้อก็จะดื้ออยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ อยู่ไหนวะ ไหนดื้ออะ เฮ้ยอยู่นู่นเหรอ ไปดมตูดแม่อยู่นู่นเหรอ ออกมาเร็ว นั่งลงเห็นบ่แม่มึนพานั่งนั่นเออ นั่งลง นั่งลงแล้วไหม นั่งลง หนองน้ำแห่งนี้คือหนองน้ำร้อยเอเคอร์ เป็นที่ส่วนตัวของดื้อและมึนและผองเพื่อน ตอนเย็นๆผองเพื่อนก็จะมาลงหนองน้ำนี้ ก่อนที่จะเข้าคอกนอน นะจ๊ะ จากน้ำแล้ว ได้เวลาดื้อดีดองดองแล้วนะ ดื้อจะไปดีดองดองแล้วนะ พร้อมแล้วนะ ไปเลย อะยะอะยะเฮ้ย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 ได้เวลาดีดแล้วจ้า ได้เวลาดีดแล้วจ้า เอีย มองอะไร หาอะไร หาอะไร อายาย มองอายาย ใครมา รู้ตัวไหมนี่ เจอไหม เจอไหม เจอแล้วเหรอ พร้อมสู้ยัง เจอยัง พร้อมสู้แล้วใช่ไหม พร้อมสู้ยัง อ่ะพร้อมแล้วใช่ไหม ไปเลย ใคร เห็นไหมเห็นไหม ใครฮะพูดอะไรวะ พูดอะไรวะ ใครวะ โอ้ เฮ้ย ตายบ่ เมื่อไอ้ดื้อเจอคู่อริ เฮ้ย เห็นบ่ เห็นบ่เพื่อนต่างสายพันธุ์ขวางทางไม่ให้ไปกินฝั่งนู้น ดื้อก็เลยได้กินตามเลาะนี่แหละคลองน้ำไปเลย ปกติดื้อจะขึ้นถนนวันนี้ไม่ได้ขึ้นเลยเจอคู่อริต่างสายพันธุ์ <laughs> ได้แต่อยู่ใกล้ๆน้ำมีอะไรอย่าตกน้ำดื้อนะมันไปเอาขึ้นนะไม่ได้มูจุ๊บแก้มอีกแล้ว <laughs> จะมากินกางเกงทำไมล่ะมันกินไม่ได้ หืม หืม หืมเจ็บเออ <laughs> เจ็บเออเออเออ เข่าแข็งแล้วได้ฟาดนะแข็งเจ็บคืออย่างนี้ ห้อย ห้อยห้อยห้อย ห้อยห้อยห้อย ฮาว ฮาว เออเออ เหยียบตีน ห้อย มืดฝนมาแล้วทุกคนเฮากับสิพาบักดือเมอได้มื้อนี่วันนี้ มาเร็วๆเร็วๆมืดฝนมาแล้วเร็วๆมาพุ่นน่ะลมฝนมาแล้วมาเมื่อมา เอาเอาเอา เอา มามาไปกินน้ำที่บ้านมา มานี่มานี่ แม่พาไปกินน้ำเพื่อนมาแล้ว เอาเอา เอา เอาได้เวลากลับบ้านละได้เวลากลับบ้านละ มามา มาดื้อมา ฝนจะตกแล้วนี่ ฮาว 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 ฮาวอ่ะ พูดไปหายายสอนพูด เร็วๆเอาเร็วๆ
เอาเร็ว เร็ว เร็วมาพี่มา เอาเร็ว มาเร็ว มาเร็วเอามาเร็วหอดน้ำเบิ่งอย่างว่าสิไปกิน
ลงสองเธอสามเธอเหรอ
เอาคือสิไปกินน้ำโอ้
อย่ามันอยากอีก ไปแล้วไหมอีเมต้องเฮ็ดจังซี่ใส่มัน นั่นไงนะ